สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด พร้อมสู้ ยิ่งลักษณ์เฮ ศาลสั่งไม่ต้องชดใช้จำนำข้าว สามหมื่นห้าพัน ล้าน สู้ต่อหากคลังอุทธรณ์ให้ชดใช้ศาลปกครองกลาง สั่งเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลัง ที่ให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ชดใช้ค่าเสียหาย สามหมื่นห้าพัน ล้าน จากกรณีการทุจริตโครงการระบายข้าว และจำนำข้าว ชี้เหตุการณ์ทุจริตเกิดขึ้นในเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติศาลปกครองกลาง มีคำพิพากษา เพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลัง ที่ หนึ่งสามห้าหนึ่งทับสองห้าห้าเก้า ลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน จำนวน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท จากเหตุขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และประธานกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ ปล่อยให้มีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว และเพิกเฉย ไม่ระงับยับยั้ง ความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ราชการตามอำนาจหน้าที่ เป็นทำให้กระทรวงการคลังได้รับความเสียหาย โดยศาลเห็นว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะการทุจริตเกิดขึ้นในเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่หลายคนเกี่ยวข้อง แต่การสอบสวนของคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง ความผิดทางละเมิด กลับไม่ได้มีการดำเนินสอบสวนให้ได้ว่าเจ้าหน้าที่คนใดควรต้องรับผิดชอบเป็นจำนวนเท่าใดจากการทุจริต อีกทั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีรับรู้เกี่ยวข้องเฉพาะขั้นตอนการทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อให้มีการซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ แต่ในส่วนการทำสัญญาระบายข้าวไม่ได้เกี่ยวข้อง อีกทั้งกระทรวงการคลังก็มารับว่าไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่านางสาวยิ่งลักษณ์เป็นผู้กระทำให้เกิดความเสียหายโดยตรง และขั้นตอนการตรวจสอบของคณะกรรมการสอบสวนความรับผิดทางละเมิดก็ไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด ด้านทนายเผย ยิ่งลักษณ์พร้อมสู้หากคลังยื่นอุทธรณ์ นายนรวิชญ์ หล้าแหล่ง ทนายความ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าผลการพิพากษาในวันนี้เป็นคุณกับนางสาวยิ่งลักษณ์ หากกระทรวงการคลังยื่นอุทธรณ์ เราก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้ว เพราะวันนี้เป็นเพียงคำพิพากษาของศาลปกครองกลาง แต่สิ่งที่สำคัญจากคำพิพากษาในวันนี้ นอกจากการเพิกถอนคำสั่งที่ให้ชดใช้เงิน คำสั่งยึดและอายัดเงินแล้วนั้น ในคำพิพากษาระบุ นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่มีส่วนในการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ทั้งนี้จะนำคำพิพากษาศึกษาอย่างละเอียดเพื่อการต่อสู้ครั้งต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากฐานเศรษฐกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ